เป็นบอยแบนด์รอสแกนเราชนะนะครับ แต่ยังไงซะ ก็หล่อเท่อะครับผม เออ รู้ว่า ฟังไว้ จำไว้ ไม่ต้องให้ดี เพราะมันต้องมีทั้งดีทั้งร้าย นะ ถ้ามีแต่ดี จะเป็นสิ่งที่มีชีวิตได้ยังไงล่ะนี่ ไปดีกว่า ถามว่าไปไหนครับ ไปไปสักที่ที่จะไป ขอแค่เรายังไปข้างหน้า หรือไปต่อไป และยังไม่หยุดไป ยังไงมันก็จะไปต่อได้แน่นอนครับ จบไปแล้วนะครับกับข้อคิดชีวิตวันนี้ อืม แต่ชีวิตจะเป็นยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน Rap happy แรปลี